การประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่โอ้โหฟาดฟันกันพอสมควรนะฮะนานๆจะได้เห็นทีในช่วงหลังๆนะครับมีการพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการออกกฎหมายนิรโทษกรรม วันนี้เนี่ยมีคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
ขอกรรมาธิการด้วยนะครับก็ไม่ได้ประท้วงท่านกรรมาธิการนะครับสามารถบรรลุเป้าหมาย
เป็นรองประธานสภาคนที่1 ทำหน้าที่เป็นประธานแทน
ของท่านได้
อาจารย์วันนอร์นะฮะ
ด้วยการมองในฐานะวิปฝ่ายค้านนะครับขอประท้วงท่านประธาน
ก็พิจารณารายงานกันไปแล้วก็เป็นการพิจารณาต่อจากการประชุมสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ในการควบคุมการประชุมนะครับ ก็มานานแล้วครับ เราบอกว่าโหวตได้แล้วเพราะว่า
ก่อนการลงมติในวันนี้นะครับลงมติในวันนี้นี่คือ
ทุกคนเข้าใจหมดนะครับ ท่านประธานครับ
คณะทำงานพิจารณาศึกษาแนวทางนะแนวทางเพื่อที่จะนำไปสู่การร่างกฎหมายปรองดอง
ขออนุญาตจริงๆครับ ราษฎรที่ได้ใช้ประชาชนครับก็ ต้องขอประท้วงท่านประธานอีกครั้งนะครับในการควบคุมการประชุมนะครับ
คล้ายๆกับแนวทางนิรโทษกรรมน่ะ
ผมคิดว่าการที่จะบอกว่าทุกคนมีอยู่ในจะ
ยังไม่ใช่การเริ่มต้นร่างกฎหมายแต่ศึกษาแนวทางก่
ไปสู่การ ลงมติกันเลย
อนจะลงมติแน่นอนประธานก็ต้องเปิดโอกาสให้
แต่ว่า กรรมาธิการพูดในวันนี้เนี่ย
สมาชิกอภิปรายกันได้อย่างกว้างขวาง
ก็มีประเด็นทั้งที่พวกเรากรรมาธิการนะครับสามารถบรรลุเป้าหมาย
จนกระทั่งปิดการอภิปรายจะเข้าสู่ช่วงของการลงมตินะฮะ
ของท่านได้ ด้วยการมองในฐานะวิปฝ่ายค้านนะครับขอประท้วงท่านประธาน
จริงๆก่อนหน้านั้นก็เข้มข้นเพราะว่าเรื่องของปรองดองก็เหมือนนิรโทษกรรมจะมี 112 เข้ามาเกี่ยวข้อง
ในการควบคุมการประชุมนะครับ มานานแล้วครับ เราบอกว่าโหวตได้แล้ว เพราะว่า
ปกติจะมีทำความเข้าใจกันก่อนว่าจะมีการลงมติกันยังไงนะครับคุณผู้ชมครับสสบางท่านก็เสนอว่าเวลาลงมติเนี่ยเสนอเป็น2 ช่วงดีไหม
ทุกคนเข้าใจหมดนะครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตจริงๆครับ ราษฎรที่ได้ใช้ประชาชนครับก็ต้องขอประท้วงท่านประธานอีกครั้งนะครับในการควบคุมการประชุมนะครับ
ช่วงที่1 คือลงมติช่วงของการรายงาน
ผมคิดว่าการที่จะบอกว่าทุกคนมีอยู่ในจะ
นะ ช่วงของตัวรายงานเลยเนี่ยลงมติกันว่าเห็นไหมเห็นด้วยไหม
ไปสู่การ ลงมติกันเลย
กับอีกช่วงหนึ่งคือข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ
แต่ว่า กรรมาธิการพูดในวันนี้เนี่ย ก็มีประเด็นทั้งที่พวกเราก็งั้นไปเจรจาพูดร่วมก็ได้ครับผมเอง
แยกตัวรายงานออกจากตัวข้อสังเกต
ประท้วงครับ
ให้ลงมติกัน 2 ครั้ง
ท่านประธานได้ให้เวลาในการอภิปรายนี่ตั้งแต่
เอาล่ะ แต่ว่าประธานบอกแบบนี้
ขออภัยกรรมาธิการนะครับก็ไม่ได้ประท้วงท่านกรรมาธิการนะครับสามารถบรรลุเป้าหมาย
ประธานบอกว่าไม่ต้องลงครั้งเดียวพอ ให้ลงเฉพาะข้อสังเกตของกรรมาธิการเท่านั้น
ของท่านได้ ด้วยการมองในฐานะวิปฝ่ายค้านนะครับ
นะครับ
ขอประท้วงท่านประธานในการควบคุมการประชุมนะครับ
ก็เสนอญัตติขึ้นมาจะได้โหวตกันคราวนี้เสียงเริ่มแตก
ก็มานานแล้วครับ เราบอกว่าโหวตได้แล้วเพราะว่า
เพราะบางส่วนเขาเห็นว่าเราควรจะโหวตกัน 2 ครั้ง
คนเข้าใจหมดนะครับ
โหวตข้อเสนอ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตจริงๆครับ
และโหวตข้อสังเกต
เราเห็นว่าข้อสังเกตนี้
คือโหวตรายงานกับโหวตข้อสังเกต
ส่งไปไม่เกิดประโยชน์ใดๆส่งไปแล้วจะเกิดปัญหา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนี้คือคุณหมอชลน่านศรีแก้ว ก่อนหน้านี้ลุกขึ้นมา
มันไม่มีความชัดแจ้ง
อภิปรายเรื่องของการลงมติไปแล้วก็ไม่เห็นด้วย
สภาไม่เห็นด้วยกับการส่งคือลงไม่เห็นชอบกับการส่ง
ผมสรุปแบบนี้ประธานสภาน่ะอยากให้ลงมติครั้งเดียว
ข้อสังเกตนั้น ก็ตก
แต่คุณหมอชลน่านน่ะบอกไม่ได้
ไม่ถูกส่งไปหน่วยงานที่เกี่ยว ท่านประธานได้ให้เวลาในการอภิปรายนี่ตั้งแต่
ต้องลง2 ครั้ง แล้วในระหว่างที่อภิปราย
ขออภัยกรรมาธิการนะครับก็ไม่ได้ประท้วงท่านกรรมาธิการ
คุณหมอชลน่านก็เนาะคุณหมอชลน่านเคยเป็นประธานวิปฝ่ายค้านมา
ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกต ท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ
เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรมา
แค่นี้เองครับ
ก็ อารมณ์แบบมีเชิงสอนมวยเล็กๆน้อยๆเลยเกิดการปะทะขึ้น
ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยน 102 ขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า
เอาล่ะ ปะทะอย่างไรมันจุดชนวนขึ้นมาแบบนี้บอกว่า
ไม่ต้องชี้หน้า
ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกต
ถ้าท่านทำหน้าที่ไม่ได้ก็ลงมาเถอะเดี๋ยวจะให้คนอื่นขึ้นไปทำหน้าที่แทน
ท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ
ตุ้มโยนระเบิดไปตรงกลางสภาไปฟังช่วงนี้กันฮะ
แค่นี้เองครับ
ท่านประธานค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
ท่านประธานผมยืนขึ้นในยกมือขึ้นเหนือศีรษะคือประท้วงฮะ
เชิญครับประท้วงข้อไหนครับ
ประท้วงท่านประธานครับ
เชิญครับ
หน้าที่ท่านประธานครับทำตามข้อบังคับ105ครับ ทำตามข้อบังคับ105มีข้อสังเกตต้องให้สภาลงมติ
ก็ลงมติไงครับ
แต่ท่านให้เสนอยติเสนอทำไม ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกตท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ แค่นี้เองครับ ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสองขึ้นฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า ไม่ต้องชี้หน้า อยากเป็นก็ขึ้นมา
เหมือนสนามมวยไหม ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้คือคุณหมอชลน่านท่านก็แม่นข้อบังคับท่านก็บอกว่า
แค่นี้เองครับ
ต้องทำอย่างหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างสี่ทำไมท่านไปทำอีกแบบหนึ่ง
ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรอง
นะฮะ
ไม่ต้องชี้หน้าไม่ต้องชี้หน้า
สองขึ้นฮะ
เป็นไม่ได้ก็ลงมาหรือให้รองสองเป็น
เห็นว่าข้อสังเกตนี้ ส่งไปไม่เกิดประโยชน์ใด
นะครับ รองสองก็นั่งกระพริบตาอยู่ข้างๆคุณกรวี
ๆส่งไปแล้วจะเกิดปัญหา
ยังไงดีวะ ยังไงดีเนี่ย
มันไม่มีความชัดแจ้ง
แล้วคำพูดที่มันแทงใจมากคือ
ไม่เห็นด้วยกับการส่งก็คือลง
ที่ประชุมนะครับ
ถ้าอยากเป็นก็ขึ้นมานะฮะ โอ้โห เสียงโห่เสียงร้องผมก็เชื่อว่าก็
เนื่องจากคณะกรรมาธิการ
มีทั้งคนสนับสนุนทั้งคู่แหละครับแต่ว่าอยู่พรรคเดียวกันเอาจากนี้จะเป็นยังไงก็ว่ากัน
ท่านสมาชิก ไม่ต้องชี้หน้า
นะฮะ คุณหมอชลน่านนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โอ้โห
อยากเป็นก็ขึ้นมา
คุณจำได้ไหมล่ะตอนมี MOU กันน่ะจะจัดตั้งรัฐบาลกันช่วงแรกๆอ่ะโอ้โห
ท่านก็บอกว่าต่อไปเป็นการลงมติตามข้อสังเกตท่านก็ถามดิครับว่าใครเห็นชอบไม่เห็นชอบ
ตอนนั้นคุณหมอชลน่านนี่คือตอนนั้นกำลังขึ้นมากแล้วจากนั้นก็ตก
แค่นี้เองครับ
พอจะมาเป็นปรับครม.จะมาเป็นรัฐมนตรีอีกชื่อก็หายไป
ถ้าท่านทำไม่ได้เปลี่ยนรองสองขึ้น
เอาโอเคกลับมาสรุปกันนะฮะ
เราเห็นว่าข้อสังเกตนี้
สภามีมติไม่เห็นด้วยกับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการครับคะแนนปรากฏดังที่อยู่หน้าจอเห็นด้วย152ไม่เห็นด้วย270งดออกคะแนน5ไม่ลงคะแนน1นะฮะเอาละครับ
ส่งไป
คุณจาตุรนต์ฉายแสงสสบัญชีรายชื่อนี่ก็อาวุโสอีกคนหนึ่งลุกขึ้นมาอภิปรายแสดงท่าทีเห็นด้วยกับรายงานของคณะกรรมาธิการแต่ว่าคุณหมอชลน่านก็ไม่เห็นด้วยอันนี้ก็ทะเลาะกันอีก double เข้าไป ในขณะที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนกรรมาธิการบอกว่าผลจากมติวันนี้ค่อนข้างน่าผิดหวังก็สะท้อนว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีเอกภาพเลยในการที่จะเสนอเรื่องเกี่ยวกับการนิรโทษกรรม พรรคเพื่อไทยเองยังทะเลาะกันเองนี่ยังไม่นับพรรคภูมิใจไทยยังไม่นับพลังประชารัฐยังไม่นับรวมไทยสร้างชาตินะฮะผลโหวตออกมาเสียงที่เห็นชอบ140กว่าเสียงน่าจะมาจากฝ่ายค้านเกือบทั้งหมดสะท้อนว่าไม่แน่นอนสูงมากๆแล้วก็ไม่ทราบว่าจะทำสำเร็จหรือไม่ลองฟังดูฮะ
ในวันนี้เนี่ยก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นความ ไม่เป็นเอกภาพภายในพรรครัฐบาลอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ทำให้เห็นว่ามีความไม่แน่นอนเป็นอย่างสูงนะครับว่า รัฐบาลชุดนี้เนี่ย จะ มี กฎหมายนะครับจะเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองของรัฐบาลหรือไม่ อันนี้อาจจะ
เท่าที่ดูแล้วทั้งเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งเรื่องของพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมทั้งเรื่องของการปรองดอง น่าจะไม่เสร็จนะ เพราะว่าจริงๆแล้วนับเวลาไปมันเหลือไม่ถึง3ปีนะฮะสำหรับอายุของรัฐบาลนี้นับไปจริงๆเหลือ2ปีกับอีกไม่ทราบผมจำเดือนไม่ได้เอาล่ะ เราว่ากันต่อไปครับนะฮะเป็นเรื่องของอนาคตว่าจะผลักดันเรื่องใดสำเร็จหรือไม่อย่างไรเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าแต่ละเรื่องนั้นรายละเอียดนั้นซับซ้อนมากๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ